สวัสดีครับผมขุนศึกน้อยกระเป๋านิกกี้ครับ
ไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บูมเด็กเซียนครับ
ก็อยู่ที่นนทบุรีที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้สอนเรามั่ง
ครับ ก็มีคุณสือเล็กแล้วก็พี่ซันเดย์ครับ
ก็พวกพี่ๆน้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ 20ครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ169 170
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เจอรุ่นพี่นะ
ครับ
ซื่อสัตย์
ครับ
ยังไม่เคยต่อยพี่เขาแน่นอนครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่เขายัง
ไม่เคยครับ ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็พี่เขาก็เตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับก็กระดูกดีครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เลยนะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์เรา
ตาม มีอะไรจะแก้ไขวุ้ยทีเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นอาร์เดเวสป่ะเป็นไงวันนั้น
ใช่ครับ แพ้พี่เพชรสมานครับ
เอาพาแพ้คะแนนไป
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
122ครับ
122ก็วันนี้ต่อย 123เมื่อเช้ามาเป็นไง
123 ก็เกินอยู่ 0.5 ครับ
ก็ผ่านเลยมาแล้วร่างกายไฟนี้
ครับผม ก็เต็มที่ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้าน
ครับพร้อมเอาชัยชนะครับ
มาล้มรุ่นพี่เลยนะวันนี้นะ
ครับ
คิดวันนี้ล้มรุ่นพี่ได้ไหม
ก็ได้มากได้แน่นอนครับ
มามั่นใจเลยเอาสดบทเก่ามาเถอะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยของเราตอนนี้หลัก
100 กว่าครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝาก FC ค่ายมวยบูมเซียแล้วก็ FC ขุนศึกน้อยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
พร้อมเอาชนะไปฝากนะแล้วมาแจ้งเกิดด้วยอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ ครับ